สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ธาราเทอเรซคาเฟ่นครปฐม บริษัทของเรานะคะ ได้รับการไว้วางใจค่ะ จากเจ้าของทำให้เราได้มาติดตั้งที่นี่นะคะ แล้วทีนี้เราไปดูกันค่ะว่าภายในจะเป็นยังไงบ้างไปกันเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะไปพบกับเจ้าของร้านธาราเทอเรซนะคะ คาเฟ่ที่นครปฐมกันนั่นก็คือพี่อ้อยนะคะไปสวัสดีค่ะ พี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาขอสัมภาษณ์และให้พี่อ้อยอะค่ะ พาเดินทัวร์รอบๆของธาราเทอเรซให้เรากันนะคะ
อ๋อ
ใช
ได้ค่ะ
่
โอเค ให้แนะนำเอ่อบริการของทางร้านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เชิญค่ะ เนาะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อร้านธาราเทอเรซอะที่มาของการตั้งชื่อธาราเทอเรซก็คือธารามันก็คือแม่น้ำ
ค่ะ
เทอเรซมันก็คือระเบียงเนาะซึ่งจะเห็นว่าที่เนี้ยถ้าเข้ามาริมแม่น้ำจะมีระเบียงหลายอันเลยระเบียงเล็กระเบียงใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำที่ทำกิจกรรมริมแม่น้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
เอ่อร้านเปิดสิบโมงค่ะสิบโมงเช้าแล้วก็ปิดสองทุ่มสองทุ่มนี่คือครัวปิดนะคะ
อันนี้คือจันทร์ถึงศุกร์ไหมคะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะเสาร์อาทิตย์ด้วยเพราะว่าของเราเข้ามาลึกแล้วก็ไม่อยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วแบบร้านปิดเสียใจอะไรอย่างงี้ไหนๆก็เข้ามาลึกแล้ว
มันไม่มีวันหยุด อื มน่ารักมากๆเลยค่ะ
แต่ถ้าเกิดสั่งอาหารทันแล้วอะค่ะสามารถนั่งได้
นั่งได้
เรื่อยๆเลย
กี่ทุ่มคะอ๋อแล้วแต่เลยใช่ไหมคะ
แล้วแต่เลยค่ะจะถ้าทานไวน์ทานเบียร์อยากจะอยู่สี่ทุ่มห้าทุ่มได้หมดเลยค่ะอันนี้จะเป็นแพที่เป็นทุ่นลอยน้ำนะคะแพจะขึ้นลงตามน้ำแต่ว่าปลอดภัยใช่ค่ะเพราะว่าแพเนี้ยเราเอ่อทำตามข้อกำหนดกฎหมายพรบฉบับล่าสุดแล้วก็ได้รับอาการอนุญาตจากทางกรมเจ้าท่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าพูดถึงบริการของทารานะคะนอกจากแพริมแม่น้ำที่เป็นคาเฟ่มาดื่มกาแฟมาทานเครื่องดื่มเย็นๆหรือมีเค้กมีขนมอร่อยๆทานก็จะมีอาหารไทยที่เป็นอาหารไทยโบราณแล้วก็นอกเหนือจากร้านอาหารแล้วเราก็จะมีห้องพักเอ่อซึ่งอยู่ชั้นสาม เป็นห้องใหญ่ที่มีสองห้องนอนหนึ่งห้องรับแขก ใช่ แล้วก็เป็นห้องที่เป็นวิวแม่น้ำเลยค่ะ
โอ้ ตื่นเช้ามาคือเห็นเลย
ใช่
คือสั่งอาหารที่มาทานข้างบนได้ไหมคะ
ก็ได้ ได้ค่ะ จะมีเมนูไว้ให้ด้วยเหมือนกัน
ได้อ๋อ
นอกเหนือจากนั้นก็จะมี อ่า เป็นกีฬาทางน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเต็นท์ติดแอร์สามหลังนะคะ
แล้วอยู่ที่เนี่ยค่ะ โดยปกติแล้วค่าไฟอะค่ะ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ห้าหมื่นถึงหกหมื่น แล้วอย่างในแพจะเปิดแอร์ตลอด แปดเก้า ชั่วโมง หรือบางทีลูกค้ามาทานแบบช่วงเย็นอยู่เลยเวลาร้านปิดก็เปิดต่อไปเรื่อยๆเลย
แล้วนึกยังไงถึงติดตั้งโซล่าคะ หรือมีใครแนะนำไหมคะ
คือคือเราก็คือได้ยินเรื่องโซลาร์เซลล์มานานแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็สนใจอยู่แหละ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีความรู้กับมันมากมาย เราก็เลยเรียกการไฟฟ้ามาดู ขั้นแรกเรียกการไฟฟ้ามาดูก่อน การไฟฟ้าก็มาดูก็บอกโอ้ ค่าไฟเยอะ ในกรณีเนี้ยแนะนำว่าถ้าติดโซลาร์เซลล์ก็น่าจะประมาณ ห้าสิบ กิโลวัตต์ แต่ว่าคือของเราอ่ะเนื่องจากว่าเรามีใช้ไฟเยอะในช่วงกลางวันในแพเนี่ยเปิดแอร์สองตัว หรือแม้กระทั่งห้องพักที่ลูกค้าเข้าพัก
ค่ะ
ฮอลล์ที่จัดเลี้ยง เอ่อ มีแอร์อยู่ห้าตัว ห้าแสน บี ที ยู ก็เลยเป็นที่มาให้คิดว่า เออ ถ้ามันจะมีตัวพลังงานที่ช่วยเรื่อง อ่า ประหยัดไฟโซลาร์เซลล์ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยน่าจะ work แล้วก็เท่าที่คุยกับการไฟฟ้าคำนวณดูแล้วอ่ะ มันน่าจะช่วยลดได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไง ก็เลยพิจารณาดูว่า เอ้ย ถ้าราคาติดตั้งเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะติดตั้งเลย
อืม แล้วทำไมถึงแบบว่าได้ติดตั้งกับทาง JPS Solar ของเราคะ
ก็เอาจริงๆ โซลาร์เซลล์มันมีหลายบริษัทมากมายอะเนาะแต่ว่าจากที่พูดคุยกับเซลล์หรือทางช่าง
ใช่ใช่ค่ะใช่
technical อย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออเป็นแบบเชี่ยวชาญมีความรู้ทางด้านนี้มากพอสมคืวรตอบคำถามเราได้ในทุกๆจุดอะไรเงี้ย
อ ม
เราก็เลยคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเราจะก็คงจะเริ่มทดลองใช้ดู
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเริ่มทำที่บ้านก่อน
ใช่ไหมคะ
อ่าสิบกิโลวัตต์
ก็คือ
แล้วก็เห็นแล้วว่าการติดตั้งการทำงานเรียบร้อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบกิโลวัตต์
แล้วก็อันนี้ก็เลยจะเป็นโปรเจกต์ที่สองที่จะ อ่า ให้มาติดตั้ง
ก็คือติดตั้งที่บ้านไปแล้วนะคะกับ JPS Solar และลูกค้าก็ยังเลือกติดตั้งที่ร้านอาหาร ธาราเทอร์เรซนะคะ อีกที่หนึ่งเป็นสองที่แล้วนะคะ เห็นว่ามีโปรเจกต์จะทำ อี วี Station ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าจะสังเกตเห็นว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะ ลูกค้าที่มาที่ร้านเราอะขับรถ อี วี กันค่อนข้างเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็เลยต้องการจะ อ่า มองในแง่ของการบริการให้กับลูกค้าว่า คือถ้ามาทานอาหารที่ร้านหรือมาพักห้องพักหรือมาทำกิจกรรมที่ร้านเราเนี่ย ใช้เวลาชั่วโมง สองชั่วโมงอย่างเงี้ย อย่างน้อยรถเขาก็ได้จอดชาร์จที่นี่ได้ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะพิจารณาในการติดตั้งตัว
อืม
อี วี Charger Station ขึ้นมาค่ะ
อืม ก็อย่างเงี้ยก็แสดงว่า เอ่อ ติดตั้งที่บ้านแล้วเห็นผลว่าค่าไฟมันช่วยได้จริง
คือจริงๆ ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นบิลชัดเจน แต่ว่าเห็นจากตัวแอปพลิเคชันที่เราโหลดลงมาในมือถือแล้ว
ค่ะ
ก็เท่าที่ดูจากกราฟก็ดูเหมือนกับว่ามันจะช่วยได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยดูแล้วเออน่าสนใจ
ค่ะแล้วแบบนี้อะค่ะ
ค่ะ
พี่อ้อยอะค่ะจะแนะนำบริษัท JPS ของเราให้กับเพื่อนๆบ้างไหมคะ
ค่ะก็เบื้องต้นนะ เบื้องต้นเท่าที่ดีลด้วยเรื่องของการให้ข้อมูลต่างๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อประกอบการตัดสินใจเนี่ยก็ถือว่าโอเค ที่เหลือก็คือดูว่าการบริการหลังการขายเป็นยังไง ซึ่งอันนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง เพราะเรายังเพิ่งติดตั้งไปเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวถ้ายังไงโอกาสหน้าจะมีโอกาสมารีวิวให้ดูอีกอะค่ะว่าการบริการหลังการขายเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ต้องแบบขอบคุณพี่อ้อยมากๆนะคะ ที่
ค่ะ
ให้สัมภาษณ์ทั้งพาเดินดูแล้วก็ยังพาแบบชมทั้งหมดเลย
อืม
ต้องขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และวันนี้ JPS Solar ของเราได้มาติดตั้งที่ธาราเทอเรส คาเฟ่นครปฐมนะคะ และบริษัทจันทร์พุธศุกร์หรือ JPS Solar ของเราสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ได้นะคะ ที่เบอร์ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ ตามนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ JPS Solar สวัสดีค่ะ